เสร็จ ค่ะแหนมกระปุก แหนมคอนโดเสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงสะดวกสบาย ไม่เปลืองถุง ไม่ยุ่งยาก เอ้ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทานเสร็จล้างกระป๋อง กระปุกของเราเลยกระป๋อง ล้างกระปุกเราเสร็จ ก็เก็บมาใช้ได้อีก สะดวกดี เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนแหนมคอนโดเสร็จแล้วนะคะ ใส่กระปุกทัพเปอร์แวร์แล้วก็พอทานเสร็จเราก็ล้างกระปุกมาใช้ต่อรีไซเคิลได้อีกใช่ไหม เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ผสมกับความขี้เกียจของเรา <laughs> เคยทำแล้วอร่อยค่ะอย่างนี้ก็อร่อย เวลาเราอยากทานแล้วเราก็เอามีดตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ รอทานอีกสามวันข้างหน้า